ว้าแกถูกรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้าน
ทำไมพวกฉันต้องเกรงใจด้วย
วันนี้พวกฉันเหนื่อยแล้วอยากพักไม่อยากทำงาน
วา ไอ
ฉันทำงานที่นี่ งานก็หนัก เงินก็น้อย ใช้งานฉันอย่างกับทาสต่อไปนี้ ฉันจะไม่ยอมเป็นแบบนั้นอีกแล้ว
CVM Film
สวยละ อุ๊ยปากซีดเติมลิปหน่อยดีกว่า
นี่ยายไอ้แกช่วยฉันจัดร้านหน่อยสิ เดี๋ยวคุณลูกหมูมาก็โดนบ่นกันหมดหรอก
แหมฉันก็แค่เติมสวยนิดนิดหน่อยหน่อยๆเอง
แกอยากจะโดนบ่นแบบครั้งที่แล้วอีกใช่ไหม
อุ๊ยฉันช่วยแกจัดก็ได้
แกไม่ต้องทำหน้าบึ้งแบบนั้นหรอก แกเหนื่อย ฉันก็เหนื่อยเหมือนกันนั่นแหละ
แล้วทำไมต้องมาทำงานหนักแบบนี้ล่ะแก ฉันอยากนั่งสบายๆแบบคุณลูกหมูมั่งอ่ะ
เพราะพวกเรายังไม่รวยไง แกคอยดูนะ ถ้าฉันรวยเมื่อไหร่ ฉันจะเอาเงินมาซื้อร้านนี้ไปทำเองเลย
ดีแล้วก็จ้างยายลูกหมูไปเป็นพนักงานด้วยนะ ฉันเลยอยากจะใช้นางไปซื้อของมั่ง
เจ้าพระคุณ ขอให้ลูกช้างถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกับเขาสักทีเถอะ ลูกช้างอยากเป็นเศรษฐีกับเขาบ้างแล้ว
สาธุลูกช้างจะได้สบายไม่ต้องมาทำงานหนักแบบนี้แล้ว
สาธุ กี่โมงแล้วเนี่ยไอ้
เพิ่งจะบ่ายโมงเองแก
ใกล้ได้เวลาเป็นเศรษฐีแล้วเรียกฉันด้วยนะยายไอ้
ได้เลยแก
ร้านนี้แหละที่ลูกค้ารีวิวว่าให้ห้าดาว
อืม ก็ดูหรูอยู่นะ เหลือแต่รสชาติแล้วแหละ ว่าจะถูกปากพวกเราหรือเปล่า
ไปเดี๋ยวเราไปสั่งกันเลยดีกว่า
อุ๊ยลูกค้ามา
สวัสดีจ้า รับอะไรดีจ้า
มีตำอะไรบ้างครับเนี่ย เอ้าว้า ไอ
โยกกับปีเตอร์ใช่ปะเฮ้ย ไม่เจอกันนานเลย เป็นไงบ้าง สบายดีนะ
พวกฉันสบายดี แล้วพวกเธอล่ะ เป็นยังไงบ้าง
พวกฉันก็เรื่อยๆตามภาษาพ่อค้าแม่ขาย
อืม แล้วนี่ร้านของพวกเธอเองเหรอ
ไม่ใช่ พวกฉันเป็นแค่ลูกจ้างเขาน่ะ แล้วสรุปพวกแกจะเอาเมนูอะไร
อืม ฉันเอาตำไทย หยกแล้วแกล่ะ
ฉันเอาตำแตงก็แล้วกัน ใส่ปลาร้าด้วยนะ
ได้เลยเพื่อน
เดี๋ยวพวกแกไปนั่งรอก่อนนะถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟ
โอเคจ้า
ไป
ได้แก
ไอ้หยิบแตงกวาให้ฉันหน่อย
ได้ได้ได้
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า สั่งอาหารกันหรือยังคะ
อ๋อ พวกเราสั่งกันเรียบร้อยแล้วครับ ว่าแต่คุณเป็น
ฉันชื่อลูกหมูค่ะ เป็นเจ้าของร้านนี้
ร้านคุณดีมากๆเลยนะคะ พวกเราเห็นรีวิวก็เลยตามมาทาน
ขอบคุณค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ถ้าขาดเหลืออะไรก็บอกได้เลย
ครับ
ว้าไอ้เป็นไงบ้าง
อ้าวคุณลูกหมูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ดีค่ะ ออเดอร์ยังเข้าเรื่อยๆเหมือนทุกวัน
อืม ดี ถ้าเป็นแบบนี้ไปอีกสักเดือนสองเดือน ปลายปีนี้ ฉันจะแจกโบนัสให้พวกเธอสองคน
ว้ายจริงเหรอคะ
พวกเราจะได้โบนัสสิ้นปีนี้จริงๆเหรอคะ
จริงสิ ให้สมกับที่พวกเธอทำงานหนักมาตลอดทั้งปีไง แต่ก็ต้องคอยประคองยอดขายให้ดีแบบนี้ต่อไปนะ แล้วก็อย่าลืมเน้นความสะอาด แล้วก็รสชาติด้วยล่ะ
ได้เลยค่ะ
รับทราบค่ะคุณลูกหมู
มา จานนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวฉันไปเสิร์ฟให้
นี่ค่ะผักแก้ม
โอเค อาหารที่สั่งได้แล้วค่ะ
โอ้ยน่าทานทั้งนั้นเลยอะโยก
ขนาดยังไม่ได้กินก็น้ำลายไหลแล้วอ่ะปีเตอร์
ทานให้อร่อยนะคะ
ค่ะ
ฉันฝากร้านด้วยนะ เดี๋ยวฉันไปเคลียร์บัญชีก่อน
ค่ะคุณลูกหมู
ค่ะคุณลูกหมู
ทำดีๆล่ะ
ค่ะ
ร้านนี้เจ้าของร้านเขามาเสิร์ฟเองเลยนะเนี่ย
นั่นสิ ถึงว่าล่ะลูกค้าติดใจ ไหนขอลองสิรสชาติจะเป็นยังไง
ฉันด้วยฉันด้วย
อืม
อื้อหือ
อร่อย ฉันขอชิมไปที่ของแกหน่อยนะ
ฉันขอชิมอันนี้บ้างแล้วกัน
อืม อืมแอบร้องเลย
รางวัลที่หนึ่งประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกสามได้แก่หมายเลข ห้า แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด ฟังอีกครั้งนะคะ ห้า แปด
ว้าแกถูกรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้าน
สงสัยจะถูกลอตเตอรี่
ยินดีด้วยนะวาไอ ถูกลอตเตอรี่เท่าไหร่กันหรอ
สิบสองล้านจ้า
สิบสองล้านเลยเหรอ
พวกแกโชคดีมากๆเลยอะ
แน่นอนอยู่แล้ว
พวกฉันน่ะมันมากับดวง
เสียงดังเอะอะอะไรกัน เข้าไปถึงในร้านเลย เกรงใจลูกค้าหน่อยสิ
ทำไมพวกฉันต้องเกรงใจด้วย
วันนี้พวกฉันเหนื่อยแล้ว อยากพักไม่อยากทำงาน
ทำไมพวกเธอพูดกับฉันแบบนี้ล่ะ ยังไม่ถึงเวลาเลิกงานเลยนะ
ทำไมพวกฉันจะพูดไม่ได้ เพราะว่าต่อไปนี้ พวกฉันอยากจะทำอะไร เมื่อไหร่ มันก็เรื่องของพวกฉัน เธอไม่มีสิทธิ์มาสั่ง
นี่ทำไมพวกแกพูดกับเจ้าของร้านแบบนี้ล่ะ
ทำไมพวกฉันจะทำไม่ได้ ในเมื่อพวกฉันถูกลอตเตอรี่ตั้งสิบสองล้าน พวกฉันกำลังจะเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ พวกฉันไม่เกรงใจใครหรอกนะ
ฉันจะบอกอะไรให้เอาบุญนะ ฉันทำงานที่นี่ งานก็หนัก เงินก็น้อย ใช้งานฉันอย่างกับทาสต่อไปนี้ ฉันจะไม่ยอมเป็นแบบนั้นอีกแล้ว
แต่ฉันไม่เคยคิดแบบนั้นกับพวกเธอเลยนะ เงินเดือน โบนัส สวัสดิการฉันก็ให้ ฉันไม่เคยเอาเปรียบพวกเธอเลยนะ
ไม่เคยเอาเปรียบ แต่รายได้พวกฉันอย่างกับเศษเงิน
นี่พวกเธอกำลังดูถูกอาชีพตัวเองอยู่นะ มีสติกันหน่อยสิ
ฉันไม่สน เพราะฉันจะไม่ทำอาชีพนี้แล้ว
หรือว่าถ้าพวกเธอชอบนะ ก็มาสมัครเป็นลูกจ้างแทนพวกฉันได้นะ
พวกเธอหมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าพวกฉันจะลาออกยังไงล่ะ เศรษฐีหน้าใหม่อย่างพวกฉันเนี่ย ขอไม่ทำงานกระจอกกระจอกที่นี่ต่อไปก็แล้วกันนะ
เชิญแกทำงานที่แกรักของแกต่อไปคนเดียวเถอะ พวกฉันเนี่ยขอไปใช้ชีวิตที่สุขสบาย เสวยสุขบนกองเงินกองทองก่อนนะ
ไปกันเถอะไอซ์ฉันอยากช้อปปิ้งไม่ไหวแล้ว หลีกทางให้พวกฉันหน่อยสิ ไอ้พวกคนจน
บาย
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าอำนาจของเงินจะทำให้คนเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
ฉันก็ว่างั้นแหละ
สวยมาก สีสวยไหม
สวยมากแกอุ๊ยฉันเปลี่ยนผ้าคาดผมดีไหม
เยี่ยม
เอาเอาอันนี้ก็เอา
สวยมาก สวยมาก
สวย แกเอาหมดเลยใช่ไหมนั่นอ่ะ
ใช่
เอาแว่นด้วย
วันนี้ยิ้มแป้นเลยนะคะ สงสัยจะขายดี
อ้าว ทำไมวันนี้มาช้ากันจังล่ะจ๊ะ
พวกเราเพิ่งประชุมเสร็จนะคะ
วันนี้พวกเราเอาเหมือนเดิมนะครับ
ได้จ้ะ นั่งรอก่อนนะ เดี๋ยวฉันตำให้
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ ทุกอย่างลงตัวแล้วใช่ไหม
ใช่จ้ะ แต่เวลาออเดอร์เยอะก็จะเหนื่อยๆหน่อย แต่ฉันชินแล้วล่ะ
จริงๆ ถ้าทำไม่ทันโทรเรียกพวกเราก็ได้นะครับ พวกเราทำงานอยู่ใกล้ๆนี่เองครับ
จ้า ขอบใจจ้ะ
ฉันพูดจริงนะคะ ถ้าไม่ทันโทรหาเราได้เลย ไม่ต้องเกรงใจค่ะ
โอเค โอเค ลูกค้าด้านหลังสั่งได้เลยนะจ๊ะ วา ไอ
คุณลูกหมู ปีเตอร์ โยก
นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมพวกเธอถึงมาในสภาพแบบนี้ล่ะ
นั่นสิ พวกเธอถูกลอตเตอรี่สิบสองล้านไม่ใช่เหรอ
ใช่ แต่พวกเราผิดเองที่หลงระเริง ใช้เงินฟุ่มเฟือย จนไม่เหลือเก็บเลยสักบาท
อะไรนะ ไม่เหลือเก็บเลยเหรอ
ใช่ พวกเราไม่คิดเลยว่ามันจะมาจบแบบนี้ ที่พวกเรากลับมาวันนี้ ก็เพราะจะมาขอโทษคุณลูกหมู ที่พวกเราเคยทำตัวไม่ดีใส่ไปนะคะ
พวกเราผิดไปแล้ว พวกเราขอโอกาสคุณลูกหมูอีกครั้งได้ไหมคะ พวกเราสัญญาว่าพวกเราจะไม่ทำตัวแบบนั้นอีกแล้วค่ะ
นะคะคุณลูกหมู ตอนนี้พวกเราย่ำแย่จริงๆค่ะ
ถ้าฉันให้โอกาส พวกเธอต้องสัญญานะ ว่าจะไม่ดูถูกอาชีพ หรือดูถูกคนอื่นอีก เพราะทุกอาชีพไม่ว่าจะเงินเยอะหรือน้อย ต่างก็มีเกียรติและศักดิ์ศรีเหมือนกันทั้งนั้น การที่พวกเธอให้เกียรติอาชีพที่ทำนั่นก็หมายความว่า พวกเธอก็ให้เกียรติตัวเองด้วย
ขอบคุณคุณลูกหมูมากเลยนะคะที่ให้โอกาสพวกเรา
ใช่ค่ะ พวกเราจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นกว่านี้แน่นอนค่ะ ไอ้เรารอดกันแล้วไอ้
เกือบแย่แล้วไม่เล่าพวกเรา
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ